สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาทำคลิปอุลตร้าแมนกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลย เนื่องจากว่าตอนนี้ผมกำลังรอให้ซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์จบก่อนนะครับ แล้วค่อยทำคลิปเกี่ยวกับอุลตร้าแมน แต่ก็มีประเด็นล่าสุดที่อยากจะเอามาทำคลิปจนได้ผมนั่นก็คืออุลตร้าแมนเรกูลอสครับ ผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะครับผม รู้สึกว่าเรียกแบบนี้แล้วมันยังไงดีล่ะ มันเข้าปากผมมากกว่าครับ อุลตร้าแมนเรกูลอสเนี่ยได้เปิดตัวใน trailer อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคล่าสุดนะครับ ผมไม่ขอพูดชื่อเต็มแล้วกันเพราะว่าผมให้พูดชื่อเต็มๆเนี่ยมันยาว ผมจำไม่ไหวขออภัยด้วยสำหรับใครที่อยากให้พูดเต็มๆนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเรกูลอสเนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกับจัมโบเอแล้วก็ผสมกับอุลตร้าแมนเลโอเป็นอย่างมากครับทำให้ตอนนี้มีคนถกเถียงกันในกลุ่ม community อุลตร้าแมนกันอย่างมากมายแล้วผมว่าเรกูลอสเนี่ยเป็นใครและจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ แต่ส่วนตัวผมว่ายังไงอุลตร้าแมนเรกูลอสเนี่ยก็ต้องอยู่ฝั่งดีครับผม ไม่ว่าถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยในสายตาผมเนี่ยเรกูลอสจะดูแบบตัวร้ายนิดๆก็เถอะครับ แต่ดูทรงอย่างนี้แล้วผมว่าเขาน่าจะมาเป็นตัวดีแน่นอนครับ แล้วก็มีสิ่งที่ผมเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเรกูลอสมากเลยนั่นก็คือทำไมทาทารัสเนี่ยต้องจับเรกูลอสมัดไว้อย่างหนาแน่นขนาดนั้น ถ้าใครดูอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคมหาภัยสมคบคิดจบไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเรกูลอสเนี่ยในตอนที่เปิดตัวครั้งแรกนะครับผมในที่มาในรูปแบบเงาเนี่ยโดนมัดไว้อย่างหนาแน่นสุดๆไปเลยนะครับ แบบว่าหนาแบบหนามากๆอ่ะชนิดที่แบบว่าเหมือนทาทารัสเนี่ยกลัวว่าเรกูลอสหลุดออกมาแล้วจะทำให้เกิดอะไรต่อตัวเองขึ้น ผมคิดว่าเรกูลอสเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของ ไม่สิ ใช้คำว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งไม่ได้ต้องใช้คำว่า เป็นหนึ่งในคนที่ทาทารัสอยากจะมาเป็นพรรคพวกมากที่สุด และที่สำคัญก็คือเรกูลอสเนี่ยผมมั่นใจได้คำเดียวเลยว่าเขาต้องไม่ขัดขืนทาทารัสอย่างรุนแรงแน่นอนถึงได้โดนจับมัดไว้แบบนั้น และสาเหตุที่ทาทารัสต้องจับเรกูลอสเนี่ยมัดไว้แบบนั้นนะครับ ผมก็คิดไว้ได้2ประเด็นใหญ่ๆเลยก็คือ 1. เรกูลัสมีพลังที่มหาศาลมากชนิดที่แบบว่าอาจจะต่อยหมัดเดียวสามารถทำลายดาวเคราะห์ให้แหลกสลายเป็นผุยผงได้เลย อันนี้ผมคิดว่าเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพลังขนาดนั้นเนี่ย แค่แบบว่านะทาทารัสต้องการตัวเฉยๆแต่ไม่ได้มีพลังอะไรมหาศาลก็ไม่น่าจะต้องจับมัดไว้อย่างนั้นนะครับผม นี่คือแบบว่าเรกูลอสเนี่ยโดนจับมัดแบบมัดหนาแน่นมากเลยเหมือนทาทารัสกลัวจะหนีไปได้ ก็อนุมานได้เลยผม หรือไม่ก็อาจจะเป็นข้อมูลจริงๆแล้วผมที่ว่าเรกูลอสมีพลังมหาศาลมากๆทำให้ทาทารัสต้องจับตัวเขาเอาไว้ อย่างที่สองเลยก็คือก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากข้อแรกเท่าไหร่แล้วครับก็คือ เลกูลอสมีพลังแฝงอยู่ในตัวที่ ทาทารัสไม่อยากให้พวกชาวดาวอุลตร้าได้ไป ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะผมเพราะว่าไอ้มุกทฤษฎีที่แบบว่านะ พวกตัวร้ายเนี่ยจับตัวคนที่มีความสามารถซ่อนอยู่ภายในตัวไปเพื่อจะใช้ผลประโยชน์เนี่ย อันนี้ก็เป็นไปได้มากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามุกนี้ก็เห็นใช้มาหลายเรื่องหลายเรื่องแล้วเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมังงะอนิเมะ ที่เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่หรือแนวแบ่งฝ่ายกันชัดเจนอย่างเงี้ยผมก็เล่นแนวนี้มาเยอะแล้วเหมือนกัน ก็เพื่อนๆแล้วครับผมคิดเห็นยังไงมั่งกับทฤษฎีที่ว่านะทำไม เลกูลอสถึงได้โดนทาทารัสจับไว้อย่างหนาแน่นขนาดนี้ และเลกูลัสมีความสำคัญยังไงกับเนื้อเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะผมอันนี้เป็นการพูดแบบ no script เลยนะผมเพราะว่าผมไม่รู้จะคลิปสคริปต์อะไรดีก็เลยแบบว่า มาพูดสดๆเลยละกัน ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยนะเลกูลอสเนี่ยจะมีพลังจะเก่งแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องเก่งอยู่แล้วผมแล้วก็น่าจะมีพลังมหาศาลด้วยไม่งั้นทาทารัสคงไม่จับมัดไว้หนาแน่นขนาดนี้แน่นอน ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ